สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมวันนี้พระเที่ยงก็เดินทางมาหาคุณน้าทองพูนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ข่าวว่าฝันดีเนาะครับคุณป้าเนาะ
มาถามความฝันครับคุณพ่อเฮงลุงเรื่องครับผม
ครับพูดฝันไปจังไดมาจังไดแน่นอน
เพราะว่าได้ยินว่าจากคุณน้าทองพูนนี่ว่า
เดี๋ยวเด้อค่ะ อันเมื่อกี้นั่งถามกับคุณป่าเนาะค่ะเนาะคือจังว่า
หลายงวดได้ครับเพิ่นมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ ไปครับท่านผู้ชมว่าหลายใหญ่ห่างเพิ่นกำลังสัมภาษณ์กันเฮาไปฟังจากปาก
คุณป่าทองพูนเนาะค่ะเนาะซื้อ นะคะเมื่อกี้ถามคุณป่านะคะว่ามีโชคลาภนำความฝันของเจ้าของหลายงวด
คุณน้าทองพูนพร้อมๆกันว่าเพิ่นจะได้ตัวใดได้ไปฝากให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ได้แบบความฝันติดต่อกันมาเรื่อยๆเลยบ่คะ
จ้ะฝัน
อืม
ฝันเอาเอง
เอา บอกเสียงดังๆเลยครับเด้อจังหน่อยบอกแห้งๆเลยครับ
<laughs> หลายช่องนะคะ กะงวดเมื่อกี้คุณป่าได้บ่คะ
เมื่อกี้บ่ได้จ้า
คุณป่าฝันว่าหยัง
ฝันนั่นแล้วก็เจ้ามาถามนี่ อัน40 บาทเท่านั้นแต่ว่าเราบ่ได้เป็นหนี้เขาเจ้าดอกซั่นจริงๆน่ะก็เลยคิดว่าเขาเจ้ามาบอกเลขว่าซั่น
โอ้ อืม
ฝันโทษนะครับเรื่องรถผ่านไปของหันฝันว่าเขาเจ้ามาถามหนี่เนาะครับเนาะ
จ้า
มาถามหนี่20 บาทครับ
40 จ้า
โอ้ 40 บาทอะครับบอกต่อครับ
40 บาทก็เลยว่าเขาเจ้ามาบอกเลขบ่ว่าซั่นก็เลยตีซื้อ40นั่นล่ะจ้า4004นะ
อืม4004กะซุยไปแต้มเดียวเนาะค่ะเนาะคันแม่นไผซื้อขึ้นซื้อลงกะถือ
จ้า มีผู้ชายเขาแต่งตัวดีๆดอกเขาเจ้ามาบอก แต่เขาเจ้าบอกว่า82เด้องวดนี้ว่าซั่น
บอกว่า82 เป็นผู้ชาย
จ้ะ
รู้จักกันบ่คะนำผู้ชายคนนั้น
บ่รู้จัก
โอ้บ่รู้จัก เพิ่นมาบอกในจั่งใดคะย่างเข้ามาบอกหรือว่าจั่งใดคะ
ย่างจ้ะแต่ว่าย่างคือยังจับกลุ่มกันนี่ล่ะจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ผู้ชายคนนั้นบอกว่า82ว่าซั่น
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะคะคุณป้า
ครับพี่ครับ
เปิดเสียงดัง
เดี๋ยวเอาเงินให้ไปซื้อขนมนิดนึงนะ
<laughs> เป็นไงนั่นตัวเอิ้นหลาน
มา
เอิ้นไปให้ว่าเปิด
ค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้นะคะ ก็มี เสียงรบกวนเล็กน้อยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้คุณป้าเพิ่นหน่อยฟังใหม่นะคะ ว่าความฝันของเพิ่นที่ว่าฝันต่องวดเป็นจังใดค่ะ
จะฝันนั่นล่ะจะฝันว่ามีผู้ชายเขาแต่งตัวดีๆใส่ชุดดำๆนะจ๊ะ
ค่ะ
เขามาเว้าอยู่ข้างๆเลาะๆนี่ล่ะเลาะเจ้าของนั่งเพิ่นว่า82ว่าซั่น82เด้อว่าซั่นว่า
อืม
ก็เลยว่าเขาจะบอกเลขว่า
ก็คือคุณป้านั่งอยู่จั่งซี้แหละเนาะค่ะเนาะ
เป็นผู้
จ้ะนั่งอยู่จ้ะ
เพิ่นมาบอกข้างหูจั่งซี้บ่คะ
เป็นผู้ชายร่างใหญ่บ่ครับ
เพิ่น
ก็บ่ใหญ่แต่ว่าบ่ทันได้เว้าผู้ใดฟัง
อ๋อ้
โอ เพิ่นคล้ายๆแบบมากระซิบข้างหูเว้าข้างหูว่าให้ซื้อ
อืม
82
82ว่าซั่นว่า แต่ที่นี่คืนต่อมาก็มาฝันว่าได้กบ สิตีวางได้ว่าได้กบ
ฝัน
ได้กบนี่ได้แบบใดครับได้
ได้อยู่ในหูจ้ะ
โอ้ไปล่วงเอาในหูบ่
จ้ะไปหาไปกลหาธรรมดาเฮานี่บ้านเฮานี่ล่ะ
อ๋อไปหากบน้ำหูน้ำไงนี่เนาะ
จ้ะ
ได้จับนำบ่คะกบ
ได้จับมาหักขาพร้อมนะ
จับมาหาขาจักขาคะ
อืม
ก็จับมาตัวแรกก็บ่เป็นหยังเด้
ค่ะ
จับมาได้ใส่ของเรียบร้อย จับลงไปอีกยังเอายังอีกตัวนึงว่าซั่นตัวที่สองว่าซั่น
ค่ะ
จับขึ้นมาตัวที่สองนั่นแต่ว่าขาหักขาหล่นคืออีปูนี่แม่จ้ะขาหนึ่ง
อืม
ขาหนึ่ง
จ้าเหลือขาหนึ่ง
คันแม่นเขาตีกันกบกะ
กบก็เก้า
เก้า นะคะ กบกะเก้าคันตามที่คุณป้าเพิ่นว่าขาหัก
นั่นแหละ จ้ะ ขามันหักขาหนึ่ง
ขา หัก ข้างหนึ่งก็เป็นหนึ่ง
จ้ะ นั่นแหละเอาใส่ของเรียบร้อยมาฮอดเรือนดีใจมุมๆอยู่ว่าได้กบ
อื
ค่ะ
ม
เท่านี้แหละความฝัน
เป็น91กับ82อันนี้จากที่แอดมินแปลนะคะความฝันที่สองของคุณป้าเพิ่นนะคะท่านผู้ชมคันได้ฟังอยู่นะคะก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งเอาเองนะคะสำหรับความฝันที่สองเนาะเป็นปริศนานะคะเป็นปริศนาให้แปลเอาเองนะคะ แต่ว่ากะคันแม่นแอดมินแปลก็อย่างที่บอกไปนะคะ91 9119
อืม
กับ 82
ปก ปกติแล้วคันเฮาไปล่วงเอาในหูนี่เนาะ
ลงเอาในหูเลย
หูนี่มันก็เป็น กลมๆมันสิเป็นศูนย์ได้เด้เนาะ
ครับครับครับแม่นแม่นคืออยู่
แม่น
อ๋อ
ครับพ่อเฮง
บ่เป็นศูนย์ได้บ่ครับ
คืออยู่ครับ
จกเข้าไปนะ
อืม
เอาจกเข้าไปตัวที่แรกเอามันยังอีกในหูดีใจว่าซั่นดีใจในความฝัน
อืม
ค่ะ
แต่ว่าตัวที่สองเอาขึ้นมานี่ขาล้นไปขาหนึ่งคืออีปูเนี่ย
เอาสิหักขามันหล่นลงไปมันหล่นลงไป้ขานึง
โอ
อื
แต่ว่าหักแล้วได้หักแล้วมันยัง
ม
หักเออหักขาปั๊บนี่ขาเลยลดลงคือขาอีปูเนี่ย
หล่น คือขาปู
อ๋อขาที่สองล้นบ่
หล่นขาเดียว
ล้นขาเดียว
ย่างขาหนึ่ง
ยังขาหนึ่ง
ล้นขาหนึ่งยังขาหนึ่งเนาะครับเนาะ
เป็นแนวใดเนาะบาดนี้
แม่น
จะว่ามันสิเป็นแนว
พ่อเฮง
ฮะ
ใด
สิเป็นแนวใดบาดนี้
คันตีก็สิเป็น190
190บ่
ว่ากบเป็นเก้า
กบเป็นเก้า
อืมครับครับ
หูก็เป็นศูนย์
อืม
เหียขาหนึ่งก็เป็นหนึ่ง
โอ้
อื
อันนี้ตีง่ายๆนะครับตีง่ายๆตีตามความรู้สึกของ
ม
ครับ
แอดมินนะครับ
ครับ
จากที่รู้มา
อืม
ก็เท่านั้นแหละแต่ความฝัน
แต่ว่า อ่า
ไปหากบเขาไปหลายคนบอกคุณอา
ก็ยังว่าปรากฏว่าบ่หลายเด้อมันมีแต่เจ้าของนี่นะ
บ่หลายบ่ โอ
ที่ว่าไปกดลงไปแล้วมันพ้อกบโลด
้ ก็พอเลยแม่นบ่
อยู่บ่เลิกเนาะกบตัวนี้เนาะ ครับผม
<laughs> บ่เลยเป็นผงไปเห็น
เป็นโผงลงไปกบง่ายเนาะครับเนาะ
โตกบโลด
นะคะ
อยู่บ่เลิกอยู่บ่เลิก
จ้ะ
อันโตความฝันตัวแรกนั่นก็คือคุณป้าฝันต่อวีคเนาะค่ะเนาะ
แต่
ฝันต่องวด
แล้วความฝันที่สองนี่คุณป้าฝันประมาณมื้อใดคะ
ประมาณห่างกันบ่โดน
โอ้ห่างกันบ่โดน2-3มื้อจั่งซี้บ่คะ
อื ม
แต่ว่าอย่าลืมว่ามันมีสองตัวเด้เพิ่นได้หู้เดียวสองตัวเด้
แม่นหนู
งูเดียวสอง
ยังคิดตรงนี้หนู
<laughs>
กบสอง
บ่รู้ว่า
อยู่
ตัว
มันจะเป็นจั่งใด
ในของก็สองตัวมาฮอดเรือน
เออ
เนี่ย
สองตัว
เออว่าเป็นสี่บ่แม่นบ่บัดนี้
เดี๋ยวนะ
บ่จ้ะมันจับได้จับเข้าในของนั่นล่ะสองตัวเลย
จับใส่ในของไปเบิ่งในของก็เห็นสองตัว
มาฮอดเรือนก็สองตัวอยู่
อืม
อ๋อครับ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 
อืม
นั่นมันมีสองตัวนี่ล่ะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะแปลเอา
โอ้ นี่แหละหนู ก็ตะหงิดอยู่แต่ว่าหนูบ่เว้าอะนะ
อืม
ใส่ของเรียบร้อย
ตามลัทธิของ น้าพูนนี่เนาะเพิ่นฝันงวดก่อนเพิ่นฝันได้04แม่นบ่
จ้ะ
มันมาออก30คือลดแต้มหนึ่ง
ครับ
แม่น
เป็นจังซั่นมาตลอดบ่ครับหรือว่าตรงเป๊ะก็มี
ทางเที่ยก็ตรงเป๊ะกันทางเที่ยก็ นี่ล่ะมีงวดบ่หันล่ะพลาด
มีงวดบางหันมาลดแม่นบ่ครับ
จ้ะ
โอ้เว้าตามตรงส่วนมากจะมาตรงๆเลย
อืม
มีงวดหนึ่งหันคือลดแค่แต้มเดียวแต่ว่ากับพลาดก็ลดแค่แต้ม
ถูกดูเด้ถูกกว่าประจำ
อืม
เดียวเนาะ
บ่ห่างแค่แต้มเดียว
แม่น ว่า04 03 30มันก็เป็นกระติดนิดเดียว
งวดบ่หันก็ฝันตัวเดียวเท่านั้นล่ะ 40นั่น
อื
โอ
ม้
เป็นคนที่ฝันตัวเลขบ่หลายครับท่านผู้ชม
ฝันได้แต่สองตัวบ่ค่อยฝัน
อืมบ่ค่อยได้สามตัว
จ้ะ ถูกมาก็ถูกแต่สองตัวแต่ว่าได้เทื่อละหมื่นเลย
อืม แสดงว่างวดบางหันบ่ได้ซื้อทองเลย ได้ข่าวแว่วๆว่าคันงวดใดถูกนี่สิซื้อทองมาไว้ตลอดทุกงวดแม่นบ่ครับ
อืม ซื้อทองนี่ได้สองวงนี่ได้
อืม
อ๋อ
ถูกเลข
นี่ครับ
อ๋อคันได้
ซื้อมาเก็บไว้ตลอดนะคะคันแม่นมีโชคลาภนะคะ
เป็นน้ำพักน้ำแรง จากความฝัน คนมีโชคมีลาภครับผมเนาะ
น้ำพักน้ำแรงจากความฝันนะครับเด้อ
แม่น <laughs> เอาแม่นตัวมันก็ต้องเป็นของน้ำพัก
เนี่ย
น้ำพักน้ำแรงจากความ
น้ำแรงคือเก่าพอเรา
เออ
ฝัน
ฝันดีเขามีนี่
อันในข้อนี่ก็ความฝันคือกันบ่ครับเนี่ย
ความฝันนี่
โอ
อืม
อืม
ฝัน้มาได้ก็เหลี่ยมขึ้นเพิ่มมาเรื่อยๆนะ
โอ้แม่นแม่นแม่นพอแห้งครับผม
งวดหน้าขอมือแล้ว
เออ
แนวนี่ก็คืออยู่เด้อเนาะครับเนาะ
โอ๊ยงวดนี้งวดนี้
จ้ะ
จนได้ซื้อทองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ได้นำเจ้าของได้นำหลานแหน่
อื
อื
ม
บาเทื่อละงวด
ม โอ้หลานนี่ก็ให้โชคให้ลาภเพื่อกันบอกคุณนา
ว่าหลานน้อย
โอ้โอ้ย
ร้านนี้เพิ่นให้โชคในรูปแบบใดครับ
ส่วนมากเลาลางเที่ยก็เลาจับธูปจับหยังให้
อ๋อเราจับธูปให้
โอ้จับถุงไห้เหรอคะ
จับ
แต่ว่าถ้าเอาเลามาเลี้ยงนี่สิมีโชคตลอด
อ
โอื
ม
อืม้ตั้งแต่เพิ่นมาเลี้ยงมีโชคตลอดอืมนะคะ
คล้ายๆเพิ่นเป็นเพิ่นมาเสริมบารมีให้เฮาเนาะเสริมบารมีให้เฮา
ไปหาเงินบ่ได้เดะ
อืม
เลี้ยงแต่หลาน
อืมเรื่องหลานก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกหยังเนาะ อืมก็สิได้โชคนำเพิ่น
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
อืม
ขอถามใหม่นะคะที่ว่าเพิ่นร้านเพิ่นจับถูกให้ในบางหวยสิจับแบบเป็นธูปแนวใดคะเป็นธูปเป็นเหล่มหรือว่า
ก็ธูปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเรานี่ล่ะจ้ะ นำโชคเรา
โอ
อ๋อแล้วก็เอาไป้จุดจั่งซี้บ่คะโอ้
จ้ะ
อ๋อ
ให้เพิ่
ให้เลา
ธูป
นจับ
เลือก
เสี่ยงทาย
อื
พอเที่ยงคิดว่าจับถูกไปหลายการนะครับท่านผู้ชม
เออ
โอ้เป็นธูปเสี่ยงทายเนาะ
ให้เราเลือกให้เอาอันเดียวละจ้ะ
เอาคิดว่าน่าจะได้เบิ่งอีกอยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่านี่ก็เป็นความฝันของคุณน้าทองพูนเนาะครับผมเนาะที่เพิ่นฝันให้
ความฝันยาย
แต่ว่าตอนที่เพิ่นฝันครั้งแรกนั้นเพิ่นบอกว่า82ได้มีคนมากระซิบข้างหูครับท่านผู้ชม
82
มากระซิบ แต่ว่าฝันครั้งที่สองนี่เป็นกบครับผม ไปหากบปรากฏว่าไปได้อยู่หู้เดียวสองตัว
จ้ะ
หักขาตัวที่สองนั่นครับหักขาแล้วพอเหี่ยออกขาหนึ่งบ่นี่ทราบว่ากบสองตัวมีสามขาเอ้าก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะแปลเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงบ่ขอแปลแต่ว่าส่วนตัวคุณน้า
แต่สิตีเอา แต่ว่าส่วนตัวนั้นได้แล้วล่ะกบได้มาฮอดเรือนเลยกบสองตัว
คันให้คุณน้าแปลนี่คุณน้าจะแปลได้บ่กบนี่ จะตีได้บ่
ก็บ่รู้คือกันบ่ค่อย แต่ว่าอั่น82นั่นล่ะซื้อแล้วเพราะว่าฝัน
โอ
ต่องวด
้
82
แสดงว่ามัก 82
มัก มัก82แห้งเนาะ
คล้ายๆจังซี่นะบ่แอมคล้ายๆว่าเพิ่นได้ตัวเลข82แล้วเพิ่นมาฝันว่าได้ของจังซี่นะ
โอ้ครับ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 เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออ
บ่แน่อาจจะมาย้ำความฝันจังซี่เนาะย้ำตัวเลขตัวนี้ว่า
เออ
เออ
มันเป็นตัวนี้ล่ะ
แม่นว่าเป็นตัวนี้ 82 เพราะว่าได้กบ
ได้สิ่งได้ของมา อืม
ได้กบเอยได้มาเฮือนนำจับมาได้ใส่ของ
ไปฮะ
อืม
ได้กินได้อยากก็คือเหมือนจับกบมาได้ก็เพิ่นก็ต้องมาเฮ็ดกินอยู่แล้วเนาะ
อืม อันนี้พอเที่ยงก็จะบ่ขอแปลเด้อแต่ว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากแปลก็ลองไปแปลเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะกบสองตัวอยู่ในหู้เดียวกันเหลือสามขาครับผมเนาะ
อืม
เอา
นะคะท่านผู้ชม
ตัวนี้ก็เป็นความฝันของคุณน้าทองพูนครับผม
โอ้
คลิปนี้
ครับผมแม่นแม่น
จ้ะ แค่นั้นล่ะความฝันก็ได้
ครับ ครับผมเพิ่นก็มีโชคมีลาภอยู่เรื่อยครับผมอย่างเพิ่นบอกล่ะครับผมยังเป็นได้โชคมาแต่ละงวดเพิ่นก็จะซื้อสิ่งของมาไว้ก็ยังสิสิ่งประดับตัวเองจังซี่ล่ะครับเนาะก
ครับผม
็คือสร้อยแหวนจังซี่ล่ะครับเอาไว้ให้มันไว้เห็นโดนๆเนาะคุณน้าเนาะ
นี่ล่ะมีแต่ได้นำอันนี้ล่ะได้นำ เลขเบิด
อืมทองนะครับเนาะคุณนะ
ครับผมสุดท้ายนี่พอเที่ยงก็สรุปตัวเลขให้ฟังเนาะครับเนาะของคุณน้าทองพูนนี่ก็มี82ตัวเดียวเนาะคุณน้า